สวัสดีครับมื้อนี้อีสานพาม่วนกสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดที่เก่าล่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้ เห็ดเขาไข่เนาะลางบ้านเอิ้น ออกหลายว่าซั่น แต่เขาป่ามาแล้วมาพ้อ เสียมเหียบ่เนาะ เสียมผู้ใดเนาะมาเหีย แล้วสินำหาเจ้าของเสียม เอาไปคืนเพิ่น จังได๋ก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่เห็ดเขาไข่พี่น้องออกอีหลีตะมื้อนี้ ตัวอย่างมันออก เห็ดเข้าไข่ ดอกแรกอันนี้ดอก ที่สอง น้ำหาเจ้าของเสียมอยู่นี่ไหม เพื่อเสียมเหียบ่ เห็ดเขาไข่กำลังออกมานั่นแหละท่านนี้แต่พ่อแกงอยู่
ทางมาแตะไก่
ฮะ
ทางมาแตะไก่
มาแต่ใส่มาแต่ไกล
โอ้ยจะพุ่นน่ะกะสินมันน่ะ
มาจากคนบ้าน
มาหลายสิบกว่า
โอ้ คือว่าไปดงทางบัน แต่ทาง ทางมันโคกสว่างทางหนองฮีลงนี่
ครับบ่ฮู้เด้
โอ้อันนี้อันนี้คือหูจักว่าดงนี่
นี่มีพี่น้องกับเจ้า
โอ้บ้านนี่
โทรไปบอก
เออ
เฮ็ดบอก
มันออกแต่หลายมือแล้วมันไหวแล้ว
ครับ ก็เลยโอ้ย ไปเบิ่งครับ
บ่หลงดงบ่
บ่หลงหรอกสิเฮาเบิ่งทิศมันเอา
โอ้บางทีเอา
เฮาเข้ามา
เอาตามหมู่ตามหมู่เจ้ามันกว้างบ่ดง
จักแล้วล่ะ
ไปไหนไปไหนขึ้นไป
มาแต่พุ่นนี่พุ่นอ้อม
โอ้ย
ไปฮอดอัน
แม่น
มีไฮ่นาอยู่ไง
โอ้ยออกข้างนอกออกทางหางแหลม
ครับ แล้วดิกลับคืนมาทางพี่บัดนี้
อ่า ไข่นี่ก็อีกดอกหนึง ที่สอง เห็ดไข่ออก หลายดีพี่น้องมื้อนี้ ตัวอย่างมันเนาะ ดอกนี้ก็ดอกงาม นี่ไหม ได้เสียมเฮียเสียมผู้ใดวะ
น้ำน้อย
ฮะ เสียมน้อย น้ำหาเจ้าของเสียมนี่นี่
นี่ดิให้เขาไปดอก
นี่ก็ไข่ออก
นี่
เนี่ยเสียมเฮียเสียมผู้ใด น้ำหาเจ้าของเสียมเลยนี่
มีเสียงมาพร้อม
เออเสียงมาปะไปบ่ได้วะ โอ้ได้เห็ดเห็ดปวกแดงกับมีออกอยู่เวียน
โอเค
หมาอยู่ตรงมื้อนี้
อืม
โอ้เห็ดไข่ออกเนาะ
แล้ว
เห็ดไข่ออกอีหลีพี่น้องเห็ดไข่เห็ดกอกำลังจุ่มนี่ น้อยๆอยู่ นี่ สามสี่ดอก หาดอกคุณต้น หนึ่ง สองสามสี่ห้าดอก ดอกใหม่ๆ มันสิออกกี่ตัวนี่ ดอกนี้เอาไว้ให้มันเกิดมาอีก เห็ดเขาไข่อีก มีหมูบ่ กำลังดอกน้อยอยู่ ได้อยู่ตัวนั้นเห็ดเห็ดยังเห็ดยังเนี่ยน่ะ ผมมาไต่พร้อมผมมาไต่พุ่นบ่ นี่ได้เสียมเฮียเสียมบ่ได้บ่นี่ นี่ ไปเปียวได้บ่ได้เลยอยู่เฮียน ฮะหาบ่หาอัน หาเจ้าของเสียมเขาจะได้ก็ เสียมเหีย เขาลีจังซี่เขาไข่ ก็ต้องมีหมู มีอีกดอกนึง ก็เห็ดปวกแดงพี่น้อง คือมีดอกเดียวเนาะบาดนี้ มันเข้าไปแล้ว นี่เสียงผู้ใดเฮียความประกาศเด้อนี่โอ้ได้หลายตัวนี้ไหม
โอ้ยเสียมเมียพร้อม
เสียงเฮียเด้อประกาศไปเอาน้ำเอาเฮียนเด้อเสียง เสียงผู้ใดบุ จักแล้ว
โอ้ยเสียมดีๆเนาะ
เออก็เสียงไม่เลยก็น้ำเปียว
เออ
อืม
ไว้ไป
เห็ดเขาเคยอยู่ในเด้อพี่น้องบ้านนี้ อยู่ใต้เขี้ยไม้พุ่น หมุนปลาเนาะย้อนใจมัก เดถึงบ่ โอ้ถึงถึงถึง โอ้ย เขี้ยไหม มันเป็นมือเห็ดเขาไข่ออกเนาะ ขี้เถ้าพี่น้องเห็ดขี้เถ้ากินได้ เสียบพร้อมได้เนี่ย ไง นี่ก็สิเป็นเห็ดปวกตาบ หรือเป็นเห็ดปวกขาดำผมมีสามดอก แล้วรุ่นเบิ่งเนาะ โอ้ขาดำ ขาดำมีสามดอก
บ่ได้เด้
เอาอะไรเด้อบ่อย
บ่เลี้ยวได้บ่หลายดอกเอาเก็บเอาอย่างนั้นก็สิเมียแล้วล่ะ
ว่า เห็ดหยังไง โอ้เห็ดอันเห็ดอันนี้ธรรมดา
เฮ็ดธรรมดา
เข้าโป้เขาไหลอยู่เด้อบน
มื้อนี้บ่
อืม
มันมาอยู่
มา
พ่ออยู่ไส
อยู่หมองเราเขาจอดรถ อีสานพาม่วนมื้อนี้มาเก็บเห็ดกับติดตามหาเจ้าของเสียม ก็ยังบ่ทันพ้อ ภารกิจบ่ทันสำเร็จ แต่ว่าเห็ดได้พอแกงอยู่พี่น้องหมานคือเก่าล่ะได้เห็ดปวกตาบดอกไง กับเห็ดเขาไข่ส่วนมากเห็ดไข่ ก็ให้ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ